สาเหตุที่ชอบหูฟังแบบ earclip เพราะว่าเวลาใส่แล้วรู้สึกสบายหูแล้วก็ไม่เจ็บหู และคุณภาพเสียงที่ได้มาไม่แตกต่างจากหูฟัง in-ear หรือว่า earbud เลยครับ ถ้าได้ลองใช้งานหรือว่าได้สัมผัสต้องถูกใจเหมือนผมแน่นอนสำหรับหูฟังบลูทูธรุ่นนี้เป็นของ เค วาย หกหก ตัวหูฟังมาพร้อมกับบลูทูธ ห้าจุดสี่ รองรับการเชื่อมต่อมือถือได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ และการเชื่อมต่อแต่ละครั้งจะเชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็วเลย และเสียงที่ได้จากหูฟังตัวนี้บอกเลยว่าเพราะมาก
มองดูเข็มนาฬิกามันยังวนแล้วก็เดินไปแต่ใจดวงน้อยน้อย
วันที่สิบสามเดือนสองที่เราสองคนได้เจอกันพาวัน
ส่วนการใช้งานของหูฟังใช้ได้ต่อเนื่อง ห้าถึงหก ชั่วโมง ระบบเสียงเป็นแบบรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา หูฟังก็จะเป็นแบบระบบสัมผัส เราสามารถรับสายหรือว่าคุยโทรศัพท์ รวมไปถึงการเปลี่ยนเพลงเพิ่มเสียงผ่านหูฟังตัวนี้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาควักมือถือขึ้นมากดนั่นเองครับ ถ้าใครที่เป็นสาย gaming อยากได้หูฟังตัวที่เสียงไม่ delay แนะนำลองใช้งานเป็นหูฟังรุ่นนี้ได้เลยครับ เวลาที่เล่นเกมแล้วรับรองว่ามันกว่าเดิมแน่นอน และภายในกล่องเขาจะแถมสายคล้องข้อมือแบบนี้มาให้ เอาไว้สำหรับห้อยเคสชาร์จของหูฟังนั่นเองครับ ถ้าหากตอนนี้ใครที่กำลังมองหาหูฟังแบบ earclip ตัวที่คุณภาพเสียงดีแล้วก็เสียงไม่ delay และเป็นตัวที่ใส่แล้วสบายหู แนะนำใช้งานเป็นรุ่นนี้ได้เลยครับ ตอนนี้ราคาของเขาอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทเท่านั้น ถ้าตอนนี้กดตะกร้าดูแล้วยังได้โปรราคานี้อยู่ ทุกคนรีบกดสั่งได้เลยนะ เพราะว่าโปร flash sale เหลือวันนี้วันสุดท้ายแล้ว เพื่อนๆชอบเป็นหูฟังสีไหน จิ้มตะกร้าซ้ายมือเลือกสีได้เลยครับ